ขึ้นชื่อว่าปัญญา ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั้น มิได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน แต่มีไว้เพื่อพิจารณา หาหนทางดำเนินชีวิต และแก้ปัญหาชีวิต เราควรจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อนางคิดดังนั้นแล้ว จึงกล่าวกับสามีโจรชั่วว่า เอาละนายจ๋า วันที่ท่านถูกราชบุรุษเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จับกุม พาลาดตระเวนประจานไปทั่วเมือง ก่อนจะนำมาประหารที่ภูเขาทิ้งโจรนี้ ดิฉันได้อ้อนวอนบิดามารดา ให้สละทรัพย์เป็นอันมาก เพื่อไถ่ชีวิตท่านแล้ว นำมาแต่งงานกับดิฉัน แต่ดิฉันก็มีความรักต่อท่าน